น้องปาล์มนะครับเสื้อสีขาวขาวฝั่งขวามือนะ ของคุณพ่อจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับของคุณแม่ฝั่งขวามือนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ไม่ตกแต่เมื่อวานน้องเปามารับรถนะพอรับน้องเปาออกไปปุ๊บฝนตกเลย ฟ้ารั่วกันเลยทีเดียว แล้วก็ไปเอารถของน้องปาล์มเนี่ยล้างอยู่ที่คาแคร์เอากลับมาแบบฉิวเฉียดไม่เปียกนะครับ สรุปแล้วรถน้องเปาก็ไม่เปียกรถน้องปาล์มก็ไม่เปียกเอ๊ ลูกค้ารับรถนะครับอักษรปอปลาเหมือนกันเลย แบบนี้เขาเรียกว่าปังปัง เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถกันนะครับมันหนักหนักเงินหนักทองเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันครับ อ่ะเชิญครับเชิญครับ
หนูน่ะมาก่อน น้องนายเอานมลูก โอ้อันน่ะโชคดีเด้นี่ ตาถือมาลูก
โอเคยืนพยายามยืนซ้ายขวาเราเท่ากันเว้นตรงกลางไว้เห็นป้ายทะเบียนนะครับ โอเค นั่นแหละครับ กุญแจอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้วครับเนี่ยกุญแจอยู่ฝั่งนี้ถูกโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละได้แล้วครับได้แล้ว มุมได้แล้วครับมุมได้แล้ว มองกล้องนะครับผม โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์ให้หน่อยครับผมแบบนี้นะ <laughs> โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาถ่ายรูปสามคนถ่ายรูปสามคนมีใครบ้างเอ่ยสามคน อ่าถ่ายรูปสามคนนะ เดี๋ยวมองกล้องนะครับถ่ายแล้วครับหนึ่งสอง หนึ่งสองครับหนึ่งสองเดี๋ยวขอภาพแนวตั้งหนึ่งรูปนะครับผม เดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถใครจะไหว้เอ่ย นี่ คุณพ่อก็อวยพรอวยชัยให้ลูกนะครับเดี๋ยวถือทั้งพานเลยครับน้องปาล์มถือพานให้คุณพ่อก็ได้มาเดี๋ยวพาคุณพ่อมาที่ตัวรถนะครับ มาทางนี้เลยครับทางนี้เลย เดี๋ยวก็ขั้นตอนนี้นะครับลูกค้าก็จะอวยพรอวยชัยให้แก่ลูกสาวนะครับ เอาแขวนได้เลยครับแขวนตรงนี้ได้เลย
มีลาภ ค้าแคล่ว ภัยอันตรายทั้ง ให้ประกันละเป็นให้ ตระกูลไปไหนมามีค่าขึ้นเลย
ที่เป็นช่อก็วางด้านหน้าครับคุณพ่อ ส่วนรูปก็เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนวางวางไว้ได้เลยส่วนช่อดอกไม้วางไว้ตรงนู้นครับ ความเจริญรุ่งเรืองจะได้ไม่หลุดลอยไปไหน
วาง
อยู่กับเราตลอดไป
มั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรือง
สองอันเลยอ่ะ
สองอันเลยครับสองอันเลย โอเคครับผม
รีบแพ้ละ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เกียร์ออโต้ของน้องปาล์มก็เป็นเกียร์ออโต้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นพื้นฐานก็เหมือนกันนั่นแหละพวกกระจกไฟฟ้าก็เคยใช้ถูกต้องไหม กับปรับกระจกมองข้างก็จะเป็นฝั่งนี้เลือกขวาเลือกซ้าย นะครับแล้วก็ค่อยโยกนะ
ค่ะ
ตัวนี้พับกระจก
ออโต้
ตัวนี้เป็นออโต้ครับผมตัวนี้คือพับกระจกมองข้าง
ง่ายเลยเดียว
ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นขึ้นลงออโต้ เดี๋ยวรถจะขาดเดี๋ยวได้ปิดประตูนิดนึงตัวออโต้นะครับก็จะเหมือนกันเนาะครับก็
ค่ะ
พี อาร์ เอ็น ดี นะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าแตกต่างก็คือตัวพวกแอร์พวกอะไรเงี้ยถ้าต้องการเปิดแอร์นะครับก็ตัวนี้พัดลมแอร์นะแล้วก็ตัวนี้น้ำยาแอร์เวลาเปิดดูนิดนึงนะครับตัวน้ำยา
ค่ะ
เอ ซี มันติดไหม นะครับ
มันต้องขึ้นไฟ
มันต้องขึ้นสีขาวตัวนี้ต้องขึ้นแสงสีขาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on นิดนึงเดี๋ยวพาเชื่อมต่อบลูทูธไว้ เอาโทรศัพท์เชื่อมต่อไว้เลยไหมครับ
ยัง
แล้วก็ มาบลูทูธนะครับ
อ๋อไปที่บลูทูธ
ของน้องปาล์มใช้ของอะไรอยู่ครับตอนนี้
ไอโฟน
ตัว iPhone ใช่ไหมครับแป๊บหนึ่งนะ iPhone นี่จะมาช้ากว่าเพื่อน
อืมเปิดเลย
เป็น
จะถ่ายรูปหรือเปล่า <laughs> เจอหรือยังครับ น้องปาล์มลองดูที่รายชื่อของบลูทูธก็ได้ครับมีคำว่า Car Audio ไหม
ว่าตัวน้องข้าง
ของของโทรศัพท์อะครับ
ขึ้น
ขึ้นใช่ไหมครับกดเลยก็ได้ครับ กดเลยครับผม
เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอเคตกลง ตกลงที่โทรศัพท์ด้วยนะ
เชื่อมเชื่อมต่ออยู่ น่าจะเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
คูปอง
จับคู่สำเร็จละ กำลังเชื่อมต่อโปรไฟล์แป๊บหนึ่ง
ใช้คาเพ
ใช่ครับตกลง เรียบร้อย อันนี้ก็คือเวลาเดินทางอะไรเราก็ใช้แผนที่จากตัวนี้ได้เลยนะครับ เวลา search หา Google อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวหน้าจอมันก็จะมีแบบนี้เราก็มาตัว Apple CarPlay ครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นครับ เราก็กดดูแผนที่ได้
จะแยก มันจะแยกให้
เนี่ยเอาเอาเฉพาะแผนที่ใหญ่ก็ได้ครับ นั่นแหละ ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวตัวไหนอีก ตัวตัวกุญแจนะครับ กุญแจเนี่ยเขาจะมีรูตรงนี้อยู่ ตรงนี้ใช้ในกรณีที่จอดรถที่ห้างสรรพสินค้า หรือว่าจอดที่มันบังหน้าคนอื่นนะครับ แล้วเขาต้องเข็นรถอ่ะ ต้องให้เขาเลื่อนรถได้อ่ะ วิธีทำเป็นเกียร์ว่างนะครับ คือลูกค้าต้องไปตำแหน่ง P แล้วดับเครื่องก่อน เราหลังจากนั้นเอากุญแจครับ
ค่ะ
กดใส่รูตรงนี้เลย
กุญแจรถเรานี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกุญแจตัวนั้นแหละครับ เราก็เลื่อนมาตำแหน่ง N แค่นั้น เขาก็จะสามารถเข็นรถได้ เราก็สามารถล็อกรถด้วยรีโมทได้นะครับ นั่นแหละ จะประมาณนี้
อืม
พวกเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เครื่องมือถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับ
แล้วพี่ดูจัง
นี่ครับ เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่
โอเค
ครับ ยางอะไรจะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวช่วยดูนิดนึง ตัวเล็ก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
ตัวมา รถยังไม่ได้ขับ
ยางอะไรจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ ด้านหลังนะ ครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ อย่าลืมนะครับ รถช่วยกันจำนิดนึง เขาจะรับประกันแสนกิโลเมตรสามปีนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยต้องเอารถมาเข้าเช็คทุกหกเดือนหรือหมื่นกิโลนะครับ น้องปาล์มอย่าลืมเอารถเข้ามาเช็คนะครับหกเดือนหรือว่าหนึ่งหมื่นกิโล
น้องปา ถ้าไม่ถึงหนึ่งหมื่นต้องครบหกเดือนมาก่อนเนาะ
หกเดือน ใช่ครับ
หกเดือน
นั่นแหละ
เพราะว่าป้าจองกันน่าจะวิ่งไม่ทันน่าจะหกเดือนก่อน
เอ่อใช่แล้วก็ทีนี้คือถ้าจะเข้าตอนไหนก็แจ้งนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวจะได้ดูคิวดูอะไรไปให้ ล่วงหน้าหนึ่งวันทำการนะ
ได้ค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะได้ส่งให้ทางทีมประชาสัมพันธ์เขาแจ้งจองคิวจองอะไรให้
นี่ค่ะ
ครับ นั่นแหละ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ค่ะ
ดูที่โทรศัพท์นะ ลองดูที่โทรศัพท์ก็ได้ครับ
สามโมงสี่สิบ
สามสิบเก้า
สามโมง
สามสิบเก้าจะออกเลยก็ได้ครับ
ได้พอขึ้นรถ
โอเค สามสิบเก้าครับ เสร็จพอดีเลย
อ่านาทีสามสามเก้าค่ะเอาขึ้นรถแล้ว
เชิญเลยครับผม ขึ้นเลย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  ตัวเล็กไปคันไหน
นู่นแล้วก็แม่เรา
อ๋อ ไปไปกับแม่ ไม่ไปคันใหม่ โอ้ติดแม่จริงเลย บ๊ายบาย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปิดประตูนะ เดี๋ยวผมจะปิดประตูนะระวังนะระวังนะ
จ้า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  จ้า
จะไปไหนกันต่อครับ
เข้าบ้านเลยค่ะพี่ตายเดี๋ยวหนูทำงานต่อไม่ได้ลางาน
เข้าบ้านเลยโอเค ครับ เอาเหรอครับโอเคครับรวยๆเฮงๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อเดี๋ยวผมปิดประตูนะครับอย่าลืมคาดเข็มขัดนะขออนุญาตปิดประตูนะครับ ไปแล้วไปแล้ว รถคู่ใจ โอเคขอบคุณครับท่านทองจันทร์
พี่ให้ผู้ชายไฟไม่มีหมด หมดแล้ว
หมดแล้วท่าน
เลย
เดี๋ยวรอยี่สิบสองเราไปส่งสุรินทร์
โอ้ครับผม
ครับผม